ทุกคนแม่จ๋ามาเจอเห็ดอะไรเนี่ย แปลกและสวยด้วย นี่อีก นั่นอีก เดินทะเลก็มาเจอเห็ดทุกคน นี่ทางเดินเลย เห็ดอะไร เห็ดอะไร นี่ เอาอีกแล้ว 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 ทุกคน มันใหญ่แท้ อู้ใหญ่จริงๆ <laughs> อันนู้นยิ่งใหญ่อยู่นะ ใหญ่มาก เยอะมากเลย ทุกคนแม่จ๋ามาเจอเห็ดอะไรเนี่ย แปลกและสวยด้วย นี่ สูงเลยข้อมือแม่จ๋ามาอีกนะ สวยดีนะ ทะเลทะเล มีเห็ด มีเห็ดด้วย เยอะเลย เห็ดอะไร เอ๊ะเยอะเลยเอามือแล้วกัน นี่ นี่ไงเบลอเลย อันนี้น่ารักจัง เนี่ย ตุปุ ตุปุปิน่ารัก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องแม่จ๋าพาเพลินนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย